วันนี้ เสนอเมนูคำว่า ขนมจีนน้ำยามั่วๆสูตรคนอ้วนเด้อจ้าเด้อ ผักก็มีชะอม แล้วก็ผักดองหวานแล้วก็ถั่วฝักยาว หั่นฝอยนะคะนี่ค่ะพริกแกล้ม น้ำยาก็ไม่ยากนะคะ ทุบตะไคร้หั่นข่าหั่นหอม เอาไปใส่แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่นมสดนะคะแล้วก็ตีไข่ใส่แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เราไปชิมกันเลยนะจ๊ะแซ่บๆด้วยกันจ้าเพื่อนๆ มาจ้ามาจ้าเพื่อนๆขนมจีนน้ำยามั่วตัวนะคะสูตรคนอ้วนเนาะ มาจ้ามามามาแซ่บนำกันเด้อเพื่อนเด้อ คนมาที่นี่ คนคน คนไปด้วยกัน โอ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำลายแตก ทำได้หลายสูตรเนาะขนมจีน สูตรยั่วๆไปเลย ตามใจตัวเองนะจ๊ะ สูตรยั่วคือสูตรตามใจเจ้าของนะจ๊ะเพื่อนๆมาจ้ามาจ้า ค่ะ ค่ะสุด แซ่บ ไข่ข้นไข่ข้น แซ่บหลาย สูตรตามใจเจ้าของ <laughs> ได้ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บนำกันเด้อ ตามใจฉัน แซ่บ เวลาเคี้ยวไปโดนชะอมแล้ว มันหอมขึ้นจมูก อืมอร่อย แซ่บหลาย ใส่พริกป่นไปแล้ว กินพริกดิบไม่ได้เผ็ดโพด อร่อยปากระบากกรูด <laughs> เอาพอดีพอดี อืม <coughs> อืม ทั้งแซ่บทั้งนัว <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจคนอ้วนเด้อจ้าเด้อ หนึ่งการรับชมคือหนึ่งกำลังใจนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟกดกระดิ่งและกดติดตามให้คนอ้วนด้วยนะจ๊ะสำหรับเพื่อนใหม่นะจ๊ะ แซ่บหลาย พอก่อน เริ่มเผ็ดแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย